สวัสดีครับ เรามาต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับสำหรับ Fortuner 2013 นะครับ ติดในเวอร์ชั่น 7 ในปี 2014 นะครับ NGV TFC 7 นะครับ ก็มีเรื่องราวที่จะฝาก ย้ำเตือนถึงผู้ใช้ หลายรายที่ใช้มานานแล้วก็ดีนะครับ ติดใหม่ก็ดีนะครับสำหรับรถทุกคันที่ติดตั้งไปทางเรานะครับ เราขอยืนยันนะครับว่า ทาง NGV Development นะครับไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์แม้แต่จุดใดจุดหนึ่งในรถยนต์เลยนะครับ ก็ ถือได้ว่าถ้าทุกท่านนะครับ ถ้ามีการโต้แย้งจากศูนย์บริการที่ท่าน ซื้อมาหรือท่านเข้าบริการนะครับ ถ้ากล่าวหาว่าก๊าซทำลายเครื่องยนต์ หรือจุดใดจุดหนึ่งทำให้เครื่องยนต์นั้นเสื่อมลงนะครับ ก็ ฝากบอกเลยนะครับว่า ทาง NGV Development กำหนดให้เลยนะครับ ว่าถ้ากล่าวหา NGV Development นะครับ ฟ้องมาได้เลยครับ ถ้าศูนย์รถยนต์เช่นรถคันนี้ Fortuner ก็ต้อง Toyota นะครับ ถ้า Toyota กล่าวหาว่า NGV Development นะครับทำให้เครื่องยนต์เสียหาย ก็ขอความเป็นธรรมนะครับ อย่ากล่าวแบบลอยๆนะครับ ให้กล่าวทางเอกสารเลยนะครับ กล่าวทางเอกสารว่า ติดตั้ง จาก ไม่ได้ครับไม่ได้คันเร่ง ในระบบนี้เหยียบแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันตราย เพราะว่าเชื้อเพลิงร่วมเราจะไม่ kick down แล้ว มันจะกลายเป็นท่วม เนี่ยอย่างเงี้ยเกินไม่ได้ครับ ท่วม engine ขึ้นไหม ถ้าเกิดเหตุใดเหตุหนึ่งเกิดขึ้นนะครับสำหรับศูนย์รถนะครับ ก็ผมก็ขอความกรุณาขอความร่วมมือนะครับสำหรับลูกค้าผมถือว่าลูกค้าทุกท่านก็ต้องมีพระคุณต่อศูนย์รถทุกศูนย์อยู่แล้วนะครับ รวมทั้งมีพระคุณต่อ NGV Development นะครับ เราถือว่าลูกค้านั้นเป็น ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเรานะครับ เป็นผู้ที่มีพระคุณกับเรานะครับ เพราะฉะนั้น ผู้แทนจำหน่ายศูนย์รถก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมหวังอย่างยิ่งนะครับว่า ศูนย์รถนั้นควรจะเคารพลูกค้ามากกว่านี้นะครับ เพราะว่า ลูกค้านั้นแน่นอนหน้าที่เขาคือผู้ใช้รถนะครับ เราอย่าได้โยนปัญหานะครับ ถ้าเราเป็นร้านที่เฮงซวยนะครับ เราก็จะโยนไปหาห้างนะครับ เมื่อลูกค้าไปห้าง ห้างก็จะโยนกลับมาหาร้านติดตั้งแก๊สนะครับ ลูกค้าก็เป็นลูกบอลนะครับ ฉะนั้นเราคงจะต้องเอา เหตุและผลมาว่ากันนะครับ ถ้า ใครผิดใครถูกก็ขอให้มีน้ำจิตน้ำใจในการ service ค้นหาความจริงกันนะครับ ทางเรายินดีนะครับที่ ผู้จำหน่ายรถทุกรายนะครับถ้ากล่าวหา NGV Development นะครับ NGV Development ยินดีที่ให้ความร่วมมือที่จะไปพบ ทุกศูนย์นะครับที่เข้าใจว่า NGV Development หลังจากการติดตั้งแล้วทำลายเครื่องยนต์นะครับในทุกเงื่อนไขนะครับเราขอการันตีและก็ขอ ท้าพิสูจน์เลยตามหน้าตักเท่าใดก็ได้นะครับ กินตัวกันก็ได้นะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องท้าทายนะครับก็อยากจะขอความเป็นธรรมกับ ศูนย์บริการทั้งหลายที่ 9 ปีที่ผ่านมาเผา NGV Development อย่างมืออาชีพนะครับ ถ้าเผาอย่างตาสีตาสาผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกในฐานะเราประกอบการด้วยกันนะครับก็ควรจะให้ความเป็นธรรมในลักษณะที่เป็นจอมยุทธแล้วคุยกันนะครับ ครับสำหรับ การใช้บริการทางด้านศูนย์นั้นผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่ามีความสำคัญมากนะครับ เคยมีปัญหาไหมครับติดรถไปแล้วอย่างเช่นติดซื้อรถไปแล้วไปติดล้อแม็กไปติดเครื่องเสียงไปทำอะไรเกี่ยวกับรถแล้วเป็นห่วงว่าศูนย์จะมีข้อกล่าวอ้างว่า หมดประกัน เคยเจอไหมครับ
เคย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไร้เหตุผลครับ การที่จะกล่าวหาแก๊สนั้นเรากล่าวหาในส่วนที่ติดตั้งแก๊สถือว่าเป็นความมีความเป็นธรรมถูกไหมครับ
ครับ
เช่นลูกสูบไหม้ วาล์วไหม้ไอ้ตรงนี้แก๊สไปอยู่ในนั้นมีส่วน
ครับ
แต่การที่จะไปบอกว่าเฮ้ยหมดประกัน มันหมดประกันไอ้ส่วนที่มันไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ควรจะหาเรื่องเขาสิ อย่างเช่นการใส่แม็ก
ใช่
คุณไปใส่แม็ก แล้วผมไม่รับประกัน ลูกปืนล้อนะนี่พอฟังเขา
ครับ
จะคุณจะไปบอกคุณไม่รับประกันรถทั้งคัน มันจะเข้าเขาไหมล่ะ
ไม่ครับ
อย่างเช่นไปติดเครื่องเสียงเขาบอกว่าเฮ้ยผมไม่รับประกันรถคุณแล้วนะเพราะคุณไปติดเครื่องเสียงมา
ครับ
มันจะเข้าเขาได้ยังไง ถ้าเกิดคุณไม่รับประกันแบตโอเคอย่างนี้เข้าเขา
ครับ
ไม่รับประกันไดชาร์จเนี่ยโอเคพอเข้าเขา
ครับ
นะครับ ซึ่ง ศูนย์รถยนต์ผมว่า ท่านเอาเปรียบผู้บริโภคมากมายเหลือเกินนะครับผมว่าไม่มีความเป็นธรรมนะครับ เรา ควรที่จะ service กันแบบกลางๆนะครับอย่าไปเอารัดเอาเปรียบซึ่ง ทำให้ ผู้มีพระคุณของท่านนั้นคิดได้ว่า แล้วคุณใช้เหตุผลอะไรมากำหนดข้อนี้ล่ะครับใช่ไหมครับ เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อจะได้มีความสุขนะครับและก็ได้ตอบแทนบุญคุณของผู้ที่ใช้รถ แบรนด์ของท่าน เหล่านั้นนะครับก็จะได้ มีความเจริญไปด้วยกันนะครับเจริญทั้ง การบริหารเจริญทั้งความคิดนะครับ ครับสำหรับ วิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ